พระคาถาอาพัดยาสูบ พระคาถาอาพัดยาสูบบทนี้ ใช้เสกและเป่าลงไปที่มวลยาสูบ ก่อนที่เราจะสูบเข้าไป เพื่อให้เกิดความเป็นมหาอุดคงกระพัน คงทนแก่หอกดาบแหลนเหลา ธนูทนาว หน้าไม้ปืนกล ปืนไฟ ปืนนกเล็ก ปืนนกใหญ่ ปืนสับทั้งหลาย คงแก่หอกและดาบ และคงแก่อาวุธทั้งปวง หากเรามีความเชื่อมั่นในพระคาถา และใช้บริกรรมก่อนที่จะสูบยาเข้าไปในทุกๆวันแล้วล่ะก็ เราก็จะได้สัมผัสกับอิทธิคุณอันวิเศษของพระคาถาบทนี้อย่างแน่นอน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะมะพะทะ พุทธังอุชุ ธัมมังอุชุ สังฆังอุชุ พุทธังอุด ธัมมังอุด สังฆังอุด อิอะอุ เมตตัญจะ หากท่านชอบคลิปวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ